หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอน เกมล่าเวียดกง ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่สอง เสียงสัญญาณเรียกวิทยุดังขึ้นที่เครื่องของจ่าดาวเหนือกับของพันตรีโรเจอร์เพราะเปิด standby เอาไว้แค่สองเครื่องในยามที่ไม่ได้เคลื่อนที่ จ่าดาวเหนือพยักหน้าให้พันตรีโรเจอร์เป็นคนพูด
นอสตาจากซันไรเปลี่ยน
จ่าดาวเหนือแอบยิ้มเมื่อเดาถูกว่าสัญญาณเรียกครั้งนี้ต้องเป็นของพันเอกนอร์แมนจากบก.กองกำลังแน่แล้วคิดต่อไปว่าขณะเรียกมานี้คงไม่มาลอยอยู่เหนือท้องฟ้าที่ฉ่ำฝนบนหัวหรอกนะ
จากนอสตาแซมสันเปลี่ยน
พันตรีโรเจอร์ตอบไปด้วยการใช้รหัสของทั้งสองคนพร้อมกันเลยเผื่อเอาว่าพันเอกนอร์แมนจะพูดกับใครคงระบุมาเอง
โอเคแซมสันตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนนะเปลี่ยน
พันเอกนอร์แมนถามมาเมื่อรู้นั่นเป็นเสียงของแซมสันคนที่ถูกถามทำท่างงๆเอื้อมมือไปกำเข็มทิศที่เอวแล้วจึงตอบ
ยังไม่ได้ตรวจสอบพิกัดเลยแล้วซันไรซ์อยู่ที่ไหนเปลี่ยน ผมก็ว่าผมอยู่บนหัวคุณนี่แหละแต่ไม่เห็นคุณเปิดสัญญาณแจ้งที่อยู่เลยโอเคงั้นผมเปิดละเปลี่ยน
เสียงฝนที่เทลงมากลบเสียงเครื่องบินโดยสิ้นเชิงพันตรีโรเจอร์จัดการกดปุ่มแจ้งสัญญาณที่อยู่อัตโนมัติจากไอคอมเครื่องในมือให้สัญญาณไปปรากฏที่จอเรดาร์บนเครื่องบิน บรรดานักล่ารับจ้างต่างก็ทึ่งในขีดความสามารถของกองทัพอเมริกันเป็นอย่างยิ่งในความพร้อมรบแม้ยามที่ฝนเทลงมาอย่างบ้าคลั่งเช่นนี้เครื่องบินชนิดที่บินได้ทุกสภาวะอากาศมาลอยตัวเหนือฟ้าอยู่ได้แบบนี้ถ้าเป็นเครื่องบินไทยหรือลาวเองคงต้องรอให้ฝนหายตกก่อนนั่นแหละครั้นจะคิดว่าบินได้แต่ต้องเสี่ยงหน่อยอันนี้คงไม่ใช่เพราะถ้าบินแบบเสี่ยงๆคนระดับพันเอกที่มีตำแหน่งเสนาธิการใหญ่แห่งกองกำลังคงไม่นั่งมาด้วยแน่
โอเคแซมสันเห็นแล้วเอาพิกัดให้ผมด้วยสิทำไมเหรอพวกคุณขี้เกียจแม้แต่จะเช็คพิกัดตัวเองเลยเชียวเหรอไม่ใช่หรอกฝนมันแรงมากมองอะไรไม่เห็นเลยนะโอเคงั้นเอาไปเลยสี่สองเจ็ดหนึ่งห้าเก้าโอเคไหมโอเคสิถึงไม่โอเคก็ต้องโอเคอยู่ดีนั่นแหละเอาเลยซันไลท์คุณมีอะไรจะสั่งว่ามาเลยเปลี่ยน ตอนนี้ได้ body count เท่าไหร่แล้วก็แค่หกศพอย่างเดิมที่รายงานไปนั่นแหละงานนี้มีใบหูยืนยันพร้อมไม่ต้องห่วงเรื่องหลักฐานยืนยันผมเชื่อพวกคุณอยู่แล้วตอนนี้มีข่าวดีสำหรับพวกคุณนะว่ามาเลยซันไลท์เมื่อคืนนี้ฝ่ายข่าวเขาตรวจพบความเคลื่อนไหวของรถถัง ที ห้าสิบสี่ คาดว่าไม่น่าต่ำกว่า แปดถึงสิบ คันที่บริเวณพิกัด หกเก้าสอง สามสี่สอง ถามนอสตาสิจะรับงานนี้ไหมเปลี่ยน
พันตรีโรเจอร์ลดวิทยุลงและหันมาว่ารายละเอียดเท่าที่ทราบตอนนี้ให้จ่าดาวเหนือฟังการที่ต้องถามความเห็นของจ่าดาวเหนือที่มียศทางทหารเพียงจ่าสิบเอกส่วนตนเองนั้นเป็นถึงพันตรีอเมริกันก็เพราะเป็นการให้เกียรติกันนั่นเอง จ่าดาวเหนือที่ถูกระบุชื่อในคำสั่งราชการให้เป็นผบ.ชุดปฏิบัติการดังนั้นการตัดสินและสั่งการทุกอย่างจึงถูกต้องตามระเบียบแบบธรรมเนียมทหารอีกประการหนึ่งที่คนยศพันตรีอย่างอเมริกันทั้งสองต้องยอมรับก็คือฝีมือจ่าดาวเหนือที่เหนือชั้นกว่ามากทั้งประสบการณ์การวางแผนสร้างความพึงพอใจแก่ทุกคนมาครั้งแล้วครั้งเล่า ความสำเร็จที่สวยหรูศัตรูพินาศย่อยยับกับฝ่ายปฏิบัติการไม่มีอันตรายแม้แต่รอยแมวข่วนจนทุกคนยอมรับในแผนการทุกอย่างไม่มีใครประสงค์จะคัดค้านเพราะเห็นดีด้วยครั้งนี้ก็เช่นกันก่อนที่จะรับงานแม้แต่เสนาธิการใหญ่แห่งกองกำลังเองยังต้องถามจ่าดาวเหนือก่อน คนที่ถูกกล่าวถึงฟังเรื่องราวเบื้องต้นจากปากพันตรีอเมริกันอย่างไร้ความรู้สึกปากตอบพร้อมกับล้วงแผนที่ออกมาจากซอกอก คอมมิชชั่นเท่าไหร่ สั้นได้ใจความหมายถึงเงินค่าเสี่ยงคราวนี้ดอลลาร์ที่มี CIA เป็นคนจ่ายใครๆก็รู้ว่าไม่มีการอั้นเลยสำหรับเป้าหมายที่เป็นอันตรายมากๆต่อที่หมายทางทหารของฝ่ายตน รถถังที่ใครๆตระหนักถึงพลังนั้นอำนาจการยิงและการเคลื่อนที่ของมันสามารถสลายกองกำลังทหารได้เป็นฐานๆหรือจะทั้งค่ายเลยก็ได้จ่าดาวเหนือรู้ใจ CIA เป็นอย่างดีแต่ไม่พูดโดยว่างานนี้ต้องมีการประเคนด้วยเงินก้อนโตแน่ไม่แปลกอะไรที่จะถามถึงเงินค่าคอมมิชชั่นขณะที่ตัวเองใช้เวลาศึกษารายละเอียดภูมิประเทศจากแผนที่
ซันไลท์คอมมิชชั่นเท่าไหร่เปลี่ยน
พันตรีโรเจอร์ถามแบบกลั้วเสียงหัวเราะจ่าดาวเหนือหรือชุดปฏิบัติการทั้งหมดทุกคนนั้นไม่ใช่คนเห็นแก่เงินดังนั้นคำถามนี้จึงออกจะโจ๊กอยู่บ้างในความรู้สึกทั่วๆไป พันเอกนอร์แมนที่อยู่บนเครื่องแอบหัวเราะคนเดียวก่อนจะตอบ
เหมือนเดิมไม่ผิดโอเคโอเคผมเข้าใจแล้วถ้าไม่พูดเรื่องเงินก่อนนะเรื่องงานมันจะพูดไม่รู้เรื่องใช่แล้วซันไลท์มันไม่รู้เรื่องจริงๆนะสมองมันจะตื้อไปหมดคุณไม่เคยมีอาการอย่างนี้เลยหรือไงไม่ผมไม่เคยถือเงินเป็นพระเจ้า
เสียงไอคอมเครื่องนั้นดังพอที่ทุกคนในกลุ่มจะได้ยินโดยทั่วกันจ่าดาวเหนือละสายตาจากพิกัดเป้าหมายตามข่าวในแผนที่ขึ้นมาแล้วด่า
เชียส
สองพันตรีอเมริกันเลยต้องหัวเราะไปด้วยนี่คือโจ๊กอเมริกันที่ไทยเราก็พอจะขำไปด้วยได้แม้จะกล้อมแกล้มเอาก็ตาม นักล่าสังหารที่ผันชีวิตตัวเองมาเป็นนักล่ารับจ้างนี้ไม่ใช่ว่าจะถือเงินเป็นพระเจ้าแต่อย่างใดเงินเป็นเพียงผลพลอยได้เพราะถึงอย่างไรนั้นอุดมการณ์ที่จะต้องเข่นฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แบบถอนรากถอนโคนพวกคอมมิวนิสต์หัวแดงให้หมดไปจากโลกก็ยังเป็นอุดมการณ์อยู่และดูจะเหนียวแน่นขึ้นเรื่อยๆทั้งนี้ดูจากยอด body count ที่เพิ่มขึ้นยังไม่หยุดยั้ง คนนอกอาจจะดูที่เงินซึ่งก็ไม่ผิดเพราะเงินคือ factor ที่สำคัญในการเร่งทุกอย่างแต่นักล่ารับจ้างกลับมองในมุมกลับโดยว่ายอด body count ที่เพิ่มขึ้นนั้นเกิดจากอุดมการณ์ที่หนักแน่นขึ้นมันก็เหมือนกับเหล้านั่นแหละเอาใส่ขวดอะไรไปมันก็ยังคงเป็นเหล้าอยู่ร่ำไปผลงานที่เพิ่มก็คงเพราะทั้งเงินทั้งอุดมการณ์เป็นตัวเร่งที่จะเรียกว่าเร่งแบบ double ก็คงไม่ผิด
ผมพูดเรื่องจริงพวกคุณคงไม่ล้มเลิกรับงานผมนะถามนอสตาดูสิ
พันเอกนอร์แมนพูดลงมาอีก
ไม่ต้องถามหรอกเขาได้ยินแล้วก็ด่าคนยศพันเอกไปแล้วด้วยไม่เป็นไรด่าพันเอกก็ด่าได้แต่อย่าด่าผมก็แล้วกัน
คราวนี้จ่าดาวเหนือถึงกับต้องหัวเราะกากเมื่อได้ยินพันเอกนอร์แมนเอาตลกแบบไทยๆที่แกเองเคยพูดกับอเมริกันมาใช้บ้างแล้วก็เป็นการใช้แบบถูกโอกาสเสียด้วยสิจ่าดาวเหนือเก็บแผนที่หลังจากที่รู้รายละเอียดที่จำเป็นอันดับแรกแล้วพันตรีโรเจอร์ทำท่าจะส่งวิทยุเครื่องนั้นให้พูดเองเมื่อไม่พูดเลยส่ายหน้าปฏิเสธ
ว่าไงซันไรส์เอาเรื่องงานมาเลยเห็นนอสตาว่างานนี้เป็นงานนอกแผนจากที่มอบภารกิจเมื่อก่อนออกมานะบางทีอาจจะพูดกันไม่รู้เรื่องก็ได้เพราะถึงอย่างไรเขาก็ยังถืออยู่ว่าเงินน่ะคือมัจจุราชที่คอยฆ่าชีวิตคนไม่ใช่พระเจ้าตามที่คุณเข้าใจหรอกนะ
ประโยคนี้พันตรีโรเจอร์คิดเองพูดเองหลายคนที่ได้ยินอดจะสะท้อนวาบในความรู้สึกเสียมิได้ งานเสี่ยงตายหลายต่อหลายภารกิจที่ผ่านมานี้ก็ด้วยอำนาจเงินที่ CIA ประเคนให้นั่นแหละวันนี้เราฆ่าเขาเราวันที่เขาฆ่าเราจะไม่มีบ้างเชียวหรือหากมัวหลงระเริงในกลิ่นไอเงินตราอยู่เชื่อว่าวันที่เขาฆ่าเราคงมาถึงเร็วขึ้นนี่แหละความหมายของคำว่าเงินคือมัจจุราชตามความคิดของคนที่กำลังทำงานนี้อยู่ ไม่รู้เหมือนกันว่าพันเอกนอร์แมนจะคิดถึงความหมายของประโยคนี้อย่างไรบ้างเสียงที่ขาดช่วงไปพวกที่อยู่ข้างล่างก็ไม่รู้ตัวเพราะตกอยู่ในภวังค์เช่นกันพันตรีโรเจอร์เจ้าของคำพูดนี้แม้จะเป็นการพูดแบบไม่ตั้งใจก็ยังอดคิดไม่ได้ใจจริงตอนแรกนั้นคิดจะพูดเพื่อเกี่ยงงอนค่าคอมมิชชั่นให้มันสูงเล่นๆเท่านั้นเรื่องกลับกลายเป็นตลกร้องไห้ไปได้โดยไม่ตั้งใจ ทุกคนรวมทั้งพันเอกนอร์แมนคนอยู่บนเครื่องบินสะบัดหน้าเรียกความรู้สึกให้ตื่นจากภวังค์กลับเข้าเรื่องที่พูดกันยังไม่จบในทันที
โอเคแซมสันนอสตาคอมมิชชั่นคราวนี้หนึ่งหมื่นดอลลาร์สำหรับการชี้เป้าให้เครื่องบินโจมตีขอย้ำใช้เครื่องบินโจมตีเท่านั้นไม่มีกำลังทหารราบทางภาคพื้นเข้าร่วมแต่อย่างใดโอเคไหมเปลี่ยนยังไม่โอเคแล้วการเข้าเคลียร์พื้นที่หลังการโจมตีใครเป็นคนทำก็ชุดคุณนั่นแหละผมถึงถามว่าโอเคไหมไงเล่าเฮ้ซันไรไอการเข้าเคลียร์พื้นที่หลังการโจมตีมันยากกว่าการโจมตีอีกนะมันจะยากยังไงแซมสันก็คุณแค่เข้าไปดูแล้วรายงานสภาพมันเข้ามาไม่เห็นจะมีอะไรเลย
ประสบการณ์การรบการปะทะที่ผ่านมาทำให้พันตรีโรเจอร์เริ่มรู้จักและเข้าใจหลักนิยมทางยุทธวิธีของเวียดกงมากขึ้นกับทั้งมีคนชี้แนะชี้นำที่อาจจะเรียกว่าครูก็ไม่ผิดก็คือจ่าดาวเหนือนักฆ่าจอมอัจฉริยะที่คอยกำกับอีกครั้งถึงคราวที่ต้องงัดประสบการณ์ที่เคยประสบมาด้วยตัวเองออกมาถกแถลงกับผู้บังคับบัญชาเสียแล้ว
โอเคซันไรส์ผมจะนำทำภารกิจการโจมตีให้แม่นยำที่สุดและจะถ่ายภาพไปยืนยันกับคุณด้วยและหลังจากนั้นผมจะให้คุณเข้าไปเคลียร์เองโดยผมจะจ่ายคอมมิชชั่นให้ หนึ่งพัน ดอลลาร์โอเคไหมคุณต้องลงไปด้วยตัวเองนะคนอื่นลงไปอ่ะผมไม่จ่าย
ความที่ตนเป็นผู้บังคับบัญชาย่อมมีสิทธิ์ออกคำสั่งเมื่อสั่งการคราวนี้ผู้รับคำสั่งมีการเลี่ยงที่จะปฏิบัติพันเอกนอร์แมนจึงเริ่มโกรธใบหน้าแดงก่ำหัวที่เคยล้านเลยพลอยแดงไปด้วยเสียงที่พูดออกมาเริ่มเกรี้ยวกราด
เฮ้คุณพันตรีผมเป็นผู้บังคับบัญชาเมื่อผมสั่งคุณคุณต้องปฏิบัติสิในเมื่อเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายสักหน่อยเครียดแล้วคุณเอาอะไรมาพูดสั่นร้ายเอาละผมจะว่าเรื่องของความเป็นจริงในสนามรบบนพื้นดินที่ไม่ใช่สนามรบบนกระดาษแผนที่ให้คุณดูคุณไม่เคยลงมาฟาดฟันกับมันด้วยมือตัวเองคุณเลยไม่เคยรู้เอาละข้อนี้ผมให้อภัยคุณแต่เรื่องที่ผมจะว่าให้คุณฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงที่ผมเคยพบเคยเห็นกับตาตัวเองโอเคไม่ต้องลายยาวคุณมีอะไรว่ามาเลยดีกว่า
ระบบอเมริกันที่ทุกคนต้องเคารพและฟังเหตุผลคนอื่นนั้นทำให้พันตรีอเมริกันกล้าเถียงคนระดับพันเอกอย่างหน้าตาเฉยแถมยังด่าซะอีกด้วยดูเหมือนคนที่เป็นพันเอกจะยอมรับในเรื่องกติกาทหารจึงต้องแทรกกลางคำพูดของคนที่เป็นพันตรีและเพื่อไม่ให้พันตรีด่าตนมากไปกว่านั้น
โอเคไอ้เรื่องการเข้าเคลียร์พื้นที่หลังการโจมตีที่ได้ผลนี่นะ วี ซี มันก็ต้องเข้ามาแก้ไขสถานการณ์ที่มันต้องเสียท่าเพลี่ยงพล้ำรถถังที่มันรู้ว่าเราอยากได้นักได้หนาน่ะมันก็ต้องห่วงของมันเหมือนกันเราจะเอามาทำอะไรมันก็รู้แล้วแบบนี้คุณว่ามันจะปล่อยให้เราเข้าไปหยิบเอาของของมันง่ายๆงั้นเหรอแม้แต่รถถังที่เหลือแต่ซากก็เถอะแค่นี้คุณพอจะมองภาพออกหรือยังโอเคไอซีผมเข้าใจดังนั้นวิธีแก้ก็คือต้องทำลายกำลังพลของมันให้หมดไม่ให้เหลือคนที่จะมาขัดขวางการทำงานของคุณได้แม้แต่คนเดียวแบบนี้โอเคไหมไม่โอเคเพราะที่คุณว่ามันอ่ะมันเรื่องการ์ตูน วี ซี ไม่ใช่ตัวการ์ตูนคุณคิดยังไงว่ามันจะให้คุณอยู่ๆนะเอาระเบิดไปทิ้งใส่มันน่ะมันไม่มีมือไม่มีตีนไม่มีสมองเลยหรือไงคุณคิดหรือว่ามันไม่เคยรบมาก่อนมันรบไม่เป็นหรือไงเอาละเอาละเอาละงั้นผมเพิ่มคอมมิชชั่นให้พวกคุณ สามพัน สำหรับงานเคลียร์พื้นที่รวมทั้งหมดเป็น หนึ่งหมื่นสามพัน โอเคไหม
พันตรีโรเจอร์ยิ้มออกมาแก้มแทบปริหันมามองหน้าจ่าดาวเหนือด้วยความพอใจคิดลำพองอยู่ว่าตนเป็นฝ่ายชนะผู้บังคับบัญชาในเรื่องของการทำงานแล้วนี่คือความสำเร็จแต่จ่าดาวเหนือกลับมีอาการเฉยเมยบุหรี่ในมือถูกอัดเข้าปอดอย่างแรงครั้งแล้วครั้งเล่าบ่งบอกถึงอาการที่ต้องใช้ความคิดอย่างหนัก หันไปทางเพื่อนพันตรีอเมริกันบ้างอ้าวหลับซะแล้วนักล่ารับจ้างคนอื่นๆล่ะเห็นเพลิดเพลินอยู่กับสายฝนซะอีกก็ได้เป็นอันว่าพันตรีโรเจอร์ต้องนั่งยิ้มอยู่คนเดียวก่อนจะหันมาตอบคำถามพันเอกนอร์แมน
ผมยังตอบโอเคหรือไม่โอเคไม่ได้หรอกนะเพราะถ้าขืนตอบไปแล้วผลมันออกมาตรงข้ามผมจะเสียคุณต้องรออะไรอีกล่ะขอนอสตาตอนนี้เขากำลังศึกษารายละเอียดอยู่ว่าจะมีทางเป็นไปได้แค่ไหนโอเคแล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนกำลังออกไปหาจับกบที่กลางสายฝนน่ะ
พูดเสร็จพันตรีโรเจอร์ลดวิทยุลงทันทีเพราะไม่ต้องการฟังคำด่าที่กำลังตามมาหันมาทางจ่าดาวเหนือแล้วถาม
เฮ้นอสตาว่าไงผมไม่ใช่อีก สามพัน ดอลลาร์คุณคิดว่าสมควรรับหรือปฏิเสธแล้วเรียกเพิ่มหรือยังไง
คนที่ถูกถามค่อยๆหันหน้ามามองยังเฉยชารู้อยู่แล้วว่าตนเองจะตอบปัญหานี้อย่างไร ความจริงเมเจอร์เป็นนายทหารยุทธการนะย่อมมีสิทธิ์ตอบโอเคหรือ no เคอยู่แล้วเพราะกองทัพอเมริกันนะคือผู้รับผิดชอบสงครามในลาวสำหรับคอมมิชชั่นนั้นนะก็งบประมาณกองทัพคุณเงินของประเทศคุณคุณจะเรียกมากเรียกน้อยหรือจะบริจาคให้มูลนิธิการกุศลมันก็อยู่ที่ดุลยพินิจของคุณนั่นแหละสรุปแล้วเมเจอร์คือผู้ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการตกลงปรงใจครับ แม้แต่ที่เราจะต้องออกไปตายอย่างเงี้ยเหรอเราเป็นทหารเราต้องไปกลัวตายอะไรล่ะครับเอ๊ะคุณพูดอะไรของคุณนะทำไมมันดูค้านกันไปหมดเลยค้านอะไรล่ะครับเมเจอร์คุณว่าเราต้องไม่กลัวตายไล่ตอนที่ชวนคุณออกไปทีแรกก่อนที่ซันไลท์จะมาทำไมคุณกลัวตายเอ้านั่นมันไม่ใช่กลัวตายครับกลัวภารกิจล้มเหลวต่างหากมันใกล้เหมือนเหมือนกันเลยนะตายภารกิจก็ต้องล้มเหลวโอเคโอเคแล้วเรื่องคอมมิชชั่น สามพัน นี่คุณว่าไงผมว่าซันไลท์กำลังรอคำตอบนะผมก็บอกแล้วไงครับตามใจเมเจอร์ เครื่องบินที่บินมาติดต่อคงมีเวลาไม่มากนักอย่างน้อยก็เรื่องน้ำมันเชื้อเพลิงสายฝนที่ยังไม่สาอาจเป็นปัญหาแก่นักบินบนท้องฟ้านั้นได้อีกด้วยพันตรีโรเจอร์จึงตัดสินใจตอบตกลงรับภารกิจทันทีเป็นอันหมดเรื่องไป